มาดูอีกหนึ่งช่วงที่แฟนๆรายการ The People Show ชอบดูมากเลยนะฮะเพราะพาไปตะลุยทั่วไทยจริงๆ
ใช่ค่ะ อา
Talk of the Town ครับท่านผู้ชมสัปดาห์นี้น้องทิพย์นะฮะและสมาคมเทศบาลนครและเมือง
ค่ะ อืม
พาไปที่นี่เทศบาลเมืองมุกดาหารเออเป็นเมืองที่เรียกว่าเป็นประตูสู่อินโดจีนเลยนะครับท่านผู้ชมฮะพาไปที่ตลาดอินโดจีน
หือ อื้อฮือ ค่ะ
นะฮะแล้วพอไปถึงที่นั่นเนี่ยต้องพาไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของมุกดาหารด้วยนะครับ ตามไปเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทีมและ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็กโดยสมาคมเทศบาลนครและเมืองค่ะวันนี้ที่พาคุณผู้ชมมาปักหมุดอยู่ริมแม่น้ำโขงแบบนี้เลยฝั่งตรงข้ามคือสวรรณเขตประเทศลาวค่ะและแน่นอนว่าวันนี้ที่พาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันอยู่ที่เทศบาลเมืองมุกดาหารค่ะจะมีอะไรเด็ดบ้างไฮไลท์สำคัญของเมืองมุกดาหารคืออะไรเดี๋ยววันนี้เราไปพบกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านนายกคนสวยแห่งเมืองมุกดาหารแล้วค่ะท่านนายกสุวรรณีตั้งปณิธานนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาถึงเมืองมุกดาหารทั้งทีมีอะไรที่น่าเที่ยวบ้างคะนายก
เยอะแยะอันดับแรกก็คือตลาดอินโดจีน
อุ้ยดังมากพลาดไม่ได้
แน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่เริ่มตั้งจังหวัดมุกดาหารของเราก็คือพ่อองค์หลวง
ค่ะ
องค์พ่อสิงห์สองแล้วก็เจ้าแม่สองนาง
มีอะไรเด่นๆบ้างคะ
เด่นเด่นที่สุดตอนนี้ก็อยากจะโชว์เด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาลของเราเนี่ยมีผลงานหุ่นยนต์ชนะเลิศระดับโลกเลยนะคะ
ระดับโลกเลยเหรอคะ
ระดับโลกเลย
โอ้ยอย่างนี้ต้องไปดูค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่เลยก็คือผลงานของน้องๆได้รางวัลมาเยอะแยะมากมายทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือรางวัลอะไรคะน้อง
อ่าเป็นรายการการแข่งขัน
ๆครับ
รายการ ดับเบิลยู อาร์ โอ ครับ เป็นของรุ่น
ค่ะ
junior ครับ
อืม
รุ่นสิบห้า ปี
แล้วรางวัลระดับโลกที่น้องๆได้มาคืออะไรคะ
รางวัลการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับโลก
ค่ะ
RoboCup ครับ เป็นรายการการแข่งขันหุ่นยนต์กู้ภัย Rescue ครับ รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ภาคภูมิใจครับ
อันนี้มีผลต่อยอดให้น้องๆเนี่ยไปสู่อนาคตยังไงบ้าง
การคิดอย่างเป็นระบบแล้วก็การจัดการการวางแผนจะได้พวก skill การเขียนโปรแกรม แล้วก็ skill การวางแผน การดีไซน์หรือว่าออกแบบหุ่น
ภูมิใจมากลูกหลานของเราเนี่ยมีความสามารถนะคะมหาลัยต่างๆยังเห็นความสามารถของลูกหลานเราแล้วก็นำไปส่งเสริมแล้วก็ให้ต่อยอดไปเรียนมหาลัยด้วย
อ๋อ ก็คือน้องได้รางวัลแล้วก็ยังแบบมีภาคอุดมศึกษาที่เขาเห็นศักยภาพน้องๆ
ใช่
แล้วก็ให้
แล้วก็ให้ทุนการศึกษาไปศึกษาต่อ
ส่งเสริมน้องต่อเลยในเรื่องนี้โดยเฉพาะนี่ก็คืออีกหนึ่งโครงการดีๆที่ทางนายกให้การสนับสนุนเยาวชนค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หลังจากท่านนายกพาไปดูความจีเนียสของน้องๆเยาวชนเมืองมุกดาหารแล้วนะคะตอนนี้พามาดูวัยรุ่นกันบ้างกิจกรรมที่ทางเทศบาลให้แม่ๆรวมตัวกันแล้วทำมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ อ่าฮะ ส่วนใหญ่ก็จะร้องรำทำเพลง
ค่ะ
และก็ที่จะมาดูกันวันนี้เนี่ยคุณแม่จะโชว์การรำนะคะซึ่งการรำของคุณแม่เนี่ยคุณแม่ออกแบบเองนะคะแบบว่า
อ่า
จะรำท่าไหนยังไงก็ไปช่วยกันคิดว่าจะรำท่าไหน
อยากทำอะไรเทศบาลสนับสนุนให้
สนับสนุนโดยใช้เงินของสปสชของทางเทศบาล
ค่ะ
คุณแม่มีความประสงค์ว่าฉันมีอะไรดีอยู่ในชุมชนของคุณแม่จะรวมกันก็ได้ สามสี่ ชุมชนมารวมกันหนึ่งชุมชนและทำโครงการขึ้นมาอยากจะทำอะไรที่อยากจะโชว์โลกแล้วเอามาเสนอให้ทางเทศบาล
ค่ะ นอกจากนี้ท่านนายกสนับสนุนผู้สูงอายุด้านอื่นๆด้วยไหมคะ
มีพวกจักสานมีพวกผ้าสบายอะไรของท่านผู้สูงอายุ
อ๋อ ผลตอบรับผู้สูงอายุเป็นยังไงบ้าง
เห็นพี่น้องประชาชนมีความสุขอย่างที่เราตั้งใจที่อยากจะให้เป็น
ค่ะ
ก็เป็นสุขใจแล้วสำหรับฝ่ายบริหารของของเทศบาล
โอ้โห
ท่านนายกให้ความร่วมมือนะคะให้ความสนับสนุนทุกอย่างนะคะที่เราร้องขอท่านก็ให้การสนับสนุนทุกอย่างทุกโครงการที่เราเสนอท่านไป
ค่ะ
ที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ก็คือหอเจ้าแม่สองนางพี่น้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของมุกดาหารของเรานะคะเจ้าแม่สองนางคือลูกเจ้าเมืองมาประสบอุบัติเหตุอยู่ที่ปากห้วยมุกริมแม่น้ำโขงนะคะและเสียชีวิตนะคะ
อ๋อ ค่ะ สิ่งที่ท่านนายกเน้นย้ำก็คือเรื่องของความปลอดภัย
เรามีสายตรวจจักรยานซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยอดีตนายก
อืม
อนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์ สายตรวจจักรยานเนี่ยจะดูแลพี่น้องประชาชนช่วงกลางคืนตั้งแต่สองทุ่มไปจนถึงตีสี่สายตรวจจักรยานของเราสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนในยามค่ำคืนเข้าถึงแล้วก็รับคำสั่งได้
อืม ได้รางวัลด้วยนี่คะ
ได้รางวัลอปพลดีเด่น สิบสี่ ปีซ้อนทีมงานป้องกันเก่งมากแล้วก็ทำต่อเนื่องไม่ได้แค่ทำงานป้องกัน
ค่ะ
ช่วยเหลือทุกๆด้านที่ประชาชนร้องขอ
ค่ะ บริการเรื่องความสะดวกรวดเร็ว บริการในเรื่องของความปลอดภัยครบพร้อมนะคะ
และก็มีการซักซ้อมแผนตลอดเวลาภัยน้ำท่วมเรื่องไฟไหม้อะไรเนี่ยพวกเรามีการซักซ้อมทุกวันนะคะ
เข้าใจแล้วคุณผู้ชมทำไมถึงได้รางวัล สิบสี่ ปีซ้อน อปพรเขาทำงานกันสุดยอดจริงๆค่ะ จุดนี้เห็นมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาของแม่น้ำโขงเลย
ใช่ค่ะเขาเรียกศาลาเรารักมุกดาหาร
ท่านนายกขามองดูเนี่ยสะอาดสะอ้านตามากเลยแสดงว่าพื้นที่เราจัดการความสะอาดเป็นอย่างดี
ค่ะ เราภาคภูมิใจมากที่ทางเทศบาลเป็นคลัสเตอร์การกำจัดขยะในในจังหวัดมุกดาหารเราประกาศผู้สนใจที่จะมากำจัดขยะในเขตเทศบาลของเราและมีบริษัทที่สนใจเอกชนมาลงทุนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทศบาลไม่ต้องทำอะไรเลยกำจัดขยะให้ด้วยและก็ได้รับผลตอบแทนในการกำจัดขยะให้พี่น้องประชาชนได้รับเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าล้านในการตอบแทนคืนดูแลพี่น้องประชาชน
เปลี่ยนแปลงขยะที่ไร้ค่าให้มีมูลค่า เจ็ดร้อย กว่าล้าน บริหารจัดการได้สุดยอดมากค่ะคุณผู้ชมค่ะแหมนายกค่ะอยากจะเดินต่อไปช้อปปิ้งแล้วค่ะ
สินค้าแต่ละอย่างคือสินค้าของอินโดจีนนะคะสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารของเรานะคะ
ค่ะ อืม บรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะท่านนายกขนาดวันนี้ที่เรามาถ่ายทำกันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนะก็จะมีคนต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ
คนจากประเทศเพื่อนบ้าน
สปป.ลาว
ท่านนายกดูแลแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนยังไงบ้าง
ทางเทศบาลเนี่ยจะจัดกิจกรรมโปรโมทนักท่องเที่ยวให้ลงมาพื้นที่เขตเทศบาลมาตลาดอินโดจีน
ค่ะ
อย่างเช่นตรุษจีนเราจะมีศึกมวยไทยอินโดจีนที่ตลาดอินโดจีน
อืม แล้วนอกจากนี้ถ้าใครไม่ชอบอากาศร้อนๆอยากเดินตลาดกลางคืนที่แรกมีไหมคะ
จัดไปตลาดราตรีซึ่งเป็นครัวของจังหวัดมุกดาหาร ไม่ใช่แค่คนมุกดาหารนะคะเป็นครัวของพี่น้องสปป.ลาวด้วย
ข้ามมาทานที่ตลาดราตร
ข้ามมาทานที่นี่ใช่
ี แสดงว่าอร่อยจริงนะคุณผู้ชมถ้าได้มาเมืองมุกดาหารก็อย่าลืมแวะไปที่ตลาดราตรีด้วยนะคะหลังจากที่ท่านนายกได้ลงมารับตำแหน่งเนี่ยท่านนายกมีแนวความคิดยังไงบริหารจัดการยังไงบ้าง
อร่อย ก็หวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีตั้งแต่ด้านสาธารณูปโภคทุกอย่างตั้งแต่พื้นฐานเลยจนไปถึงบั้นปลายของชีวิตเราก็อยากจะดูแลให้ทุกคนได้มีคุณภาพชีวิตและอยู่อย่างมีความสุขในพื้นที่ก็อยากให้ทุกคนมีเศรษฐกิจที่ดี ได้ดูแลครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ
ท่านนายกท้ายที่สุดนี้อยากให้เชิญชวนมาท่องเที่ยวมุกดาหาร เรามีเรื่องปฏิทินการท่องเที่ยวยังไงบ้าง
ที่รอเราอยู่ข้างหน้าก็คืองานออกพรรษา ซึ่งทางเทศบาลจัดแข่งเรือยาวสองแผ่นดิน ซึ่งมีไทยกับลาว ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวในจังหวัดมุกดาหาร มามุกดาหารหนึ่งวันได้ไปสี่ประเทศในหนึ่งวัน
สัมผัสวิถีชีวิตได้ถึง สี่ วัฒนธรรมด้วยกันค่ะคุณผู้ชม วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองมุกดาหารเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ท่านนายกเตี้ย
ค่ะ
เสียดายจริงๆค่ะ Talk of the Town เรามีเวลาน้อยนิดเราก็เลยได้เที่ยวเมืองมุกดาหารเป็นเพียงน้ำจิ้มเท่านั้นนะคะ อยากรู้ว่าเมืองมุกดาหารมีดีอะไร อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ และสัปดาห์หน้า Talk of the Town เราจะไปที่ไหน มีอะไรเด็ดมีอะไรดีมาฝากคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมนะคะ วันนี้ทิพย์และท่านนายกเตี้ยต้องลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ